โอ้โห กล้องนี่ antique มาก เหลืองใช่มึง อ้าว แล้วไอ้เรดาร์ไม่ขึ้นวะ ไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะ Tesla Vision อ่ะ เฮ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้ว มาแล้วครับเจ้าแม่นาคีมาหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวเรามีหลายตัวกว่าจะกว่าจะจอดอ่ะ สองตัวครับมาแล้วครับ ข้างหลังมีงูสองตัวครับ สามตัวกำลังโผล่ครับ มันปล่อยไปได้ไงวะ มันยึกยืกยืนนะน่าเกลียดเกลียด โอ้ยอีกตัวจะเลี้ยวไปซ้าย อีกตัวเลี้ยวไปขวาครับ อยู่ดีๆกันไม่ได้ใช่ไหม เจ้าแม่นาคีมาล้อมนะครับ เอาแล้วครับ ถ้ามันมีไอ้ขีดๆเนาะ เหมือนรถปกติก็เสร็จเรียบร้อย
อืม
ขีดเหลืองขีดแดง stop เนี่ยมันไม่ต้องโอ้ย ไม่ work อะ เอาเซ็นเซอร์กลับมาได้ไหม แหมเหมือนเคยมีรถนะ เอาเซ็นเซอร์กลับมาได้ไหม โอ้ยพอดีเป็นคนดู YouTube บ่อย ดูจนเมื่อไหร่ Mazda สอง เอ้ยไม่ใช่ Mazda สอง Tesla สองกูจะได้สักทีวะ เอาแล้วครับเจ้าแม่นาคีล้อมรถแล้วครับ โอบรถไว้นะฮะ แสดงว่าปลอดภัย จบ Tesla Vision เข้าบ้านดีกว่า